สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ร้านเรากำลังตัดเย็บ เข็มขัดอยู่นะครับเป็นเข็มขัดสีน้ำตาลดูบักนะครับ เป็นหนังแท้ทั้งเส้นนะครับเราไปดูขบวนการตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเย็บนะครับไปดูขบวนการในการเย็บว่าการเย็บเข็มขัด ยากง่ายแค่ไหนไปรับชมกันครับ ครับตอนนี้ ผมให้ผู้ช่วยเนาะเป็นช่างนุกำลัง เย็บเข็มขัดตัวนี้เป็นเข็มขัดสีน้ำตาลดูบักผมไม่ได้ถ่ายขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดอยากรู้ขั้นตอนในการทำงานของเข็มขัดก็ไปรับชมคลิปต้นๆนี้ผม ทำลงไว้นะครับตอนนี้ ผมจะให้ดูว่าในการเย็บเข็มขัดเนี่ย มันเย็บยากแค่ไหนอย่างไร นะฮะ ตอนนี้ช่างนุกำลังโชว์อยู่ นะฮะตอนช่วงเข้าโค้งเข้าโค้งจะยากนิดนึงครับ สำหรับ มือใหม่ก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะฮะ อันนี้เป็นเข็มขัดที่ช่างนุเย็บไปแล้ว ตัวนี้ทำมา1แผ่นได้ไม่กี่เส้นนะครับอันนี้กี่เส้นช่างนุ
14 เส้นครับ
14 เส้น นะฮะ
สวัสดีค่ะ
มีคนเอาเสบียงมาให้ เอา ดูฮะไม่ยากครับอย่างที่คิดยากกว่าที่คิดครับ ยังไงครับง่ายไหมครับ จากประสบการณ์ช่างนุนี่ ยังเย็บได้ไม่นานนะครับเพิ่งฝึกเย็บ ก็เย็บได้นะครับถามช่างนุว่าการเย็บจักรยากหรือง่ายอ่ะ
เย็บง่ายครับแต่เราต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องจักร วิธีรายละเอียดมันเยอะเกี่ยวกับเครื่องจักรว่าเราต้องใส่ใจว่าการเดินด้ายมันยังไงอะไรพวกนี้
ก่อนหน้านี้ช่างนุ เคยเย็บจักรมาก่อนไหมหรือว่าเป็นช่างมาก่อนไหม
ไม่เคยครับผม
ก่อนหน้านี้เป็นทำงานอาชีพอะไร
เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ครับก็จับแต่คอมอย่างเดียว
คอมพิวเตอร์ เปลี่ยนอาชีพมาเป็นช่างหนังนะฮะ
ตอนนี้ ได้มาเรียนจับจักรถือว่าประสบการณ์ใหม่ครับผิดพลาดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องจักร
ผิดพลาดแล้วเอาข้อผิดพลาดไป
ครับนำไปปรับปรุงครับผม
นั่นนะฮะ
Wow.
คือผมกำลังสื่อความหมายให้พี่น้องๆนะครับว่า สิ่งทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ใหม่ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจเรียนรู้หรือไม่นะครับ อย่างช่างนุนี่ก็เรียนทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะก็มาเปลี่ยนมาเป็นช่างหนังแต่ว่าเรา พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ นะเนี่ย เป็นไงครับ ก็ลองดูนะครับกับ พี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่อยากจะ ลองทำเกี่ยวกับหนังก็ลองฝึกได้นะครับมีช่องทางให้เราเรียนรู้ได้หลายช่องทางหรือจะเป็นช่อง YouTube หรือจะเป็น สื่อต่างๆที่เขานำเสนอมาการเรียนออนไลน์การ เรียนตัดเย็บออนไลน์ก็มีนะฮะหรือจะเป็นหลักสูตรระยะสั้นไปเรียนที่สถานที่ที่เขาเปิดสอนนะหรือไม่งั้นก็ เนี่ยผมว่า YouTube อะเป็นสื่อการสอนที่ดีที่สุดนะสำหรับช่างนุเองก็ยังไม่เคยเนาะยังไม่เคยที่จะ จับเลย มาช่วยผมก็ ไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมก็ มาฝึกทีละขั้นตอนเอาแต่เสียอย่างหนึ่งอยากทำอะไรเร็วๆแล้วอยากเรียนรู้เร็ว แต่การทำหนังเนี่ย มันจะเรียนรู้เร็วไม่ได้นะฮะมันต้องค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดชิ้นงานมันก็เสียเนาะ เมื่อสักครู่เมื่อกี้ช่างนุได้ เย็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้พร้อมที่จะประกอบหัวแล้วครับ ผมใช้วิธีทำแบบนี้เลยนะครับเป็นหนังออยดูบักนะครับ สีน้ำตาลตัวนี้ข้างในซับด้วยหนังวัว สีเข้มนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงที่กำลังประกอบหัวนะครับเนี่ย อีกขั้นตอนหนึ่งที่ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับหรือว่าอาจจะเห็นในสื่อของ YouTube ช่องอื่นนะครับก็ ลองดูอีกทีนะครับว่าการทำเข็มขัดทำไม่ยากนะครับทำไม่ยากพี่ๆน้องๆสามารถ พลิกแพลงไปทำเองก็ได้นะครับ โดยใช้ งานเป็นงานแฮนด์เมดเนี่ยอันนี้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้จะตอกย้ำอีกทีหนึ่ง นะ ง่ายๆครับนิดเดียวก็อันนี้ก็เสร็จละ เดี๋ยวช่างนุไอ้ค้อนที่ตอกเป็นค้อนอะไร ฮะค้อนอะไร
ก็ค้อนปกตินะครับ
ไม่ปกติ
ทำไมครับค้อนพิเศษ
ค้อนมีหงอน
อืม
เข็มขัดก็เสร็จแล้วครับอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับลักษณะที่เราทำก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆเย็บเป็นแถวเดียวนะฮะอันนี้ฝีมือช่างนุเลยนะฮะ ตัวนี้ ก็ลองครับเพื่อนๆลอง ฝึกทำกันเองได้นะครับถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้หรืออยากได้สินค้าของเราก็ ตัวนี้ ราคา550 บาทครับนะฮะเป็นหนังแท้ทั้งเส้นนะครับ550 บาทนี้ส่งให้ฟรีนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าของเราก็มีช่องทางครับช่องทางที่ Facebook ครับ inbox เข้ามาเลยครับร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะฮะจะมีแอดมินคอยตอบนะครับว่าสินค้าตัวไหนยังไงเข็มขัดสีอะไรก็ ทักกันเข้ามานะครับ
Who you calling baby, baby?